สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาพบกับครูซันนะครับ ใน อี พี นี้เนี่ยเราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการใช้ Spreadsheet เนี่ยเอามาทำในส่วนของแอปพลิเคชันนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับการใช้งาน Glide App ไปก่อนนะครับ โดย Glide App เนี่ยก็จะเป็นแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยสามารถสร้างแอปพลิเคชันได้จาก Google Sheet หรือ Spreadsheet ของ Google นั่นเองนะครับ โดยอย่างแรกเนี่ย วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการใช้งานเบื้องต้น แล้วก็เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ ในส่วนของ Glide App กันก่อนว่า Glide App นั่นคืออะไรกันเองนะครับ โดยในหน้าต่างที่เราเปิดกันตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นหน้าต่างของ Glide App นั่นเอง แล้วก็จะมาเรียนรู้แล้วก็จะมาดูด้วยว่าในส่วนของ Glide App เนี่ยสามารถใช้งาน สามารถสร้างแอปพลิเคชันอะไรได้บ้างนะครับ อย่างอย่างอันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวอย่างของการใช้งานในหน้าของ Glide App นั่นเอง โดยทุกคนสิ่งที่ทุกคนจะต้องเตรียมมาอย่างอย่างแรกเลยก็คือเมลของตัวเองไว้ก่อนนะครับ การเตรียมเมลของตัวเองเนี่ยก็แนะนำให้เป็นเมลของ Gmail แล้วก็ สามารถเข้ามาใช้งานได้เลย รวมถึงสามารถเข้าไปแก้ไขข้อมูลใน Google Sheet ไปก่อนก็ได้ แต่อย่างนี้แต่อย่างใน อี พี นี้ครูซันก็ขออนุญาตมาเริ่มในขั้นตอนของการใช้ Google Sheet ก่อนนะครับ โดยอย่างแรกเนี่ยเราก็กดไปที่ Glide App แล้วเราก็เข้าสู่ระบบล็อกอินในต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้กันต่อ ในส่วนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าเกี่ยวกับการอธิบายเกี่ยวกับเครื่องมือต่างๆภายในแอป รวมถึงการหน้ารวมถึงหน้า home ของ ของ User ของเรานะครับว่าเราสามารถใช้งานอะไรได้บ้าง โดยจะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมด สาม อย่างก็คือแอป ก็คือแอปที่จะอยู่ในส่วนของตัวตัวทดลองหรือว่าตัวที่เรากำลังใช้งานอยู่ แล้วก็จะไปที่ referral ก็จะเป็นในส่วนของการแชร์ แชร์บรรทัดข้อความของเรานั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือการ billing ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะครับ Glide App เนี่ยก็จะเป็นแอปที่มีส่วนค่าใช้จ่าย แล้วก็มีส่วนที่ใช้ฟรีอยู่แล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันต่อที่ My App ของเราไว้เลย แล้วก็กดที่ New App ในการสร้างแอปพลิเคชันของเรา และเราก็เลือกไว้เลยว่าเราต้องการสร้างแอปในรูปแบบโหมดโทรศัพท์ โหมดแท็บเล็ต หรือว่าโหมดเดสก์ท็อปเอง โดยเราจะเลือกที่โหมดโทรศัพท์ แล้วเราจะเปลี่ยนชื่อแอปเป็น แอปลงทะเบียน Register นะครับ แล้วก็พิมพ์เข้าไปเลย เราก็เลือกไว้เลยว่าเราจะใช้ Google Sheet หรือว่าเราใช้ของ Glide Table นั่นเอง ซึ่งเราสามารถเลือก Spreadsheet ได้ แต่ในส่วนนี้เราจะเลือก Google Sheet แล้วเรากด Continue เข้าไปได้เลย เราก็สามารถมาเลือก Spreadsheet ของเราที่มีอยู่แล้วก็ได้ หรือว่าเราจะไม่ใช้ก็ได้เราก็กดปิดไปได้เลย อันนี้ก็นี่ก็เป็นตัวอย่าง ตัวอย่างการใช้ Glide App เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราลองมาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไปกด Phone แล้วก็กด Google Sheet เพราะว่าเราจะใช้ฐานข้อมูลก็คือจะเป็นตัวของ Google Sheet นั่นเอง แล้วเราก็ไปกดที่ เช็คชื่อเข้าชั้นเรียน อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ระหว่างเนี้ยเราก็จะระหว่างนี้ Glide App ก็จะดึงข้อมูลของ Google Sheet ของเรามาหน่อย แต่ถ้าเกิดเป็นหน้าเปล่าก็ค่อนข้างจะเร็วหน่อยนะครับ แล้วกด next ไป กด next อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของการทำความรู้จักเครื่องมือนะครับ ว่าเครื่องมือไหนอะไรอยู่ตรงไหนกันนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างของการใช้ แอป โดยในส่วนของตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ยู ไอ ของแอปพลิเคชัน ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นของเมนู รวมถึง เครื่องมือต่างๆคำสั่งต่างๆ เข้ามาเอง ส่วนด้านขวาเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของการลง Layout หรือว่า Layer ของแอปพลิเคชันนั่นเอง โดยเราสามารถกดเข้าไปที่ได้ General แล้วก็ Option นั่นเอง ในด้านในด้านขวาในในส่วนของตรงกลางก็จะมีปุ่มทั้งหมดสามปุ่มก็คือปุ่มที่เป็นในส่วนของตาราง ปุ่มที่เป็นในส่วนของอาสามารถ Export ได้ทั้งในรูปแบบโทรศัพท์กับแท็บเล็ตในในระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ก็ได้ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวกับปุ่มการตั้งค่า หรือว่าปุ่มเกี่ยวกับ Appearance เกี่ยวกับการเลือกสีแอปพลิเคชันของเรา รวมถึงรูปแบบแอปพลิเคชันของเรานั่นเอง อย่างนี้เราก็เลือกเป็นตัวอย่างสีฟ้าได้เลย แล้วก็กดเลือกเข้าไปได้ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเลือกโหมดแท็บเล็ต แล้วก็สามารถเลือกโหมดแท็บเล็ตอาจจะเป็นของ Android ก็ได้ มันก็ขึ้นหน้าตาของ Android มาให้ได้เลย สำหรับวันนี้นะครับก็ขอ โชว์ step การใช้ Glide App เบื้องต้นไปก่อนสำหรับ อี พี หน้านั้นจะสอนเกี่ยวกับหัวข้ออะไร เรามาติดตามกันนะครับ ขอบคุณนะครับ